รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองอีกเช่นเคย ตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองปี 96 นะครับ หน้าย้อยแล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดู เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับมีแม็กเวลขอบ 17 ให้นะครับอย่างดีนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับคานหน้าเดิมนะครับดำนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าค่อนข้างสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะมีขาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ปะมานะครับ ทางด้านคนนั่งคนขับนะครับเบาะแคปไม่ขาดนะครับ ตามสภาพนะครับ แต่โดยรวมถือว่ายังดีนะครับรถอายุนามค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องดีก็ดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทาง รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแถวๆแหลมฉบัง และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า